ฟังเสียงวนวนฟ้าเบยเบิกบัวลาพา พาพิรุณกำลังไหลก็ลังลงหำพื้น ธัญญาหารของไซ ในสวนฝังปลูกในนาพันธุ์พืชเขากะเขียวอ้วนอ่อนงาม อุทกลางแม่น้ำมาชาชาซุ่มกองมองดูผลผาลาขั้นมากไม้ตามต้น ทุกคนหวังของใส่ของกินทั้งของแตงขั้นบ่โสบเกิดแรงสีหน้ากะซืนบาน แม่นว่าการฝ่ายค้า ก็ขายง่ายกำไรดีชาวนามีเงินทองหมู่เศรษฐีกะพ้อยอ้วน ฟังสำนวนนางแก้วผู้กายดำรูปสัวเดียวนี่บ่มีผัวแต่เป็นสาวใหญ่แล้วโตคอยหากแม่นหญิง อยากมีคู่ก้อมกิ้งเสมอดังใจเขาผู้หญิงเฮาทั้งหลายก็ดังกันทั้งนั้นผิดแต่สีสันเนื้อกายดำรูปสัวไผก็อยากมีผัวสั้นส่วนเป็นอาเซียเมียสิได้นั่งรถยนต์ ทุกคนเป็นจังสีละใจส่วนยิ่งสาวกายให้ขาวสูงงามอารามตาผู้มองเยี่ยม เป็นน้ำบุพเพพุนหนุนตามจะงามของรักษาศีลให้ถูกต้องกายเจ้ากะจังสวย เป็นผู้ประกอบด้วยทัศนธรรมสิบจังได้งามเกินคนบ่ยากจนใจยุ่ง ตัวของฉันนั่งแก้วกายดำรูปสัวแต่จิตใจอยากกลัวจอมเจ้าพยอดสาย คิดไปหลายมันหักดับมือยุงมุ่งมาจังหาคาหน้ามาจังหาใคร ทางสิได้ กะบ่มี ผู้ฟัง